กฐินนี่คือสะดึงคือตึงผ้าให้เย็บผ้าสมัยก่อนมันไม่มีจักรเย็บเย็บผ้าเป็นจีวรเนี่ยถวายพระสงฆ์ที่ให้เปลี่ยนชุดเก่าที่มันขาดมันผุมันพังแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดใหม่ให้อนุญาตได้หลังจากออกพรรษาแล้วหนึ่งเดือนตั้งแต่วันเพ็ญเดือนสิบเอ็ดถึงมันถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองนี่ก็หมดเขตกฐินแต่ตอนนี้อย่างที่กล่าวนะเพราะมันเจริญรุ่งเรืองแล้วมันก็แปลมาสภาพมาเป็นถวายผ้าก็จริงแต่ว่าส่วนมากจะเป็นปัจจัยที่จะมาบรรลุบำรุงพระพุทธศาสนาเกี่ยวศาสนสถานศาสนวัตถุต่างๆที่จะเกี่ยวกับวัดวัดมันต้องอาศัยปัจจัยเป็นเครื่องอยู่ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรพวกนี้แหละมันจึงมีการถวายปัจจัยเพิ่ม
วันนี้เป็นวันพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของวัดภูริทัตตวนารามเมือง Ontario งานเริ่ม เก้าโมงครึ่งโดยพระจะเดินบิณฑบาต หลังจากถวายพระอาหารพระสงฆ์เรียบร้อยฉันเสร็จโรงทานก็จะเปิดแจกอาหารประมาณ สิบโมงครึ่งในช่วงบ่ายเราก็จะมีการทำพิธีโดยมีท่านเจ้าคุณเหรียญวัดป่าเป็นประธานและมีท่านกงสุลสถานกงสุลไทยมาเป็นเกียรติในงานก็จะมีประธานในการถวายผ้าพระกฐินพิธีกรรมก็ตามหลักของสำนักพระราชวังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะปล่อยให้ญาติโยมถวายต้นผ้าป่าสมทบ
ทอดกฐินมันจะมีประจำทุกปี วัดนี้เป็นพิเศษตรงที่เป็นกฐินพระราชทาน ได้มาจากหลวงท่านประทานมาให้พวกเราชาวไทยที่อยู่ในต่างประเทศแต่ละสถานที่
วัดที่สมบูรณ์อย่างเช่นมีสีมาที่มีโบสถ์แล้วก็ที่ดินเป็นของตัวเองขออนุญาตไปทางสำนักพระพุทธศาสนาพระราชทานเพราะเป็นเป็นวัดที่ใหญ่ที่สมบูรณ์แล้วมีหนังสือพอทางสำนักพุทธเขาก็มาอ่านมาดูประวัติแล้วมันทุกอย่างมันสมบูรณ์หรือว่าบางวัดไม่สมบูรณ์แต่ถ้าขอไปอย่างนี้เห็นว่าสมควรท่านก็อนุญาตพออนุญาตก็เป็นเรื่องของพิธีก็เป็นเรื่องของวังตามตามระเบียบ จึงเรียกว่าพระราชทานคือเป็นของในหลวงแต่ทีนี้เนื่องจากว่าท่านมาไม่ได้อยู่ไกลแต่ถึงเมืองไทยท่านจะไปเองอย่างนี้ไปตามวัดต่างๆแต่อเมริกาเนี่ยต้องมอบให้โยมผู้ที่จะขอเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะก็มอบมาให้ชื่อนั่นนามสกุลนั่นหรือมาถวายแทน อันนี้ก็คือวิธีจึงเป็นคล้ายๆกับในหลวงมาเอง
โรงทานโดยมากจะเป็นชาวบ้านแล้วก็เพื่อนที่เป็นพวกร้านอาหารบ้างแล้วก็ผู้ที่มาทำบุญที่วัดเนี่ยเขาก็จะทำกันเป็นกลุ่มทุกปีทุกปีมีประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เจ้า
โรงทานเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นลูกศิษย์ลูกหาตั้งแต่เริ่มสร้างวัดมาแล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่มีความใกล้ชิดบางคนอาจจะเป็นลูกศิษย์ใหม่หรือว่าเป็นลูกศิษย์ที่รับการบอกกล่าวจากเพื่อน มาช่วยนำอาหารมาออกโรงทาน เพราะว่าต้องการจะทำบุญแล้วก็แจกอาหารฟรีให้กับญาติโยมบุคคลที่มาทำบุญทุกอย่างก็คือเป็นทางอ้อมในการช่วยให้วัดมีคนมาทำบุญมีปัจจัยเข้ามาในวัด ถ้าจะอยากจะเปิดโรงทานก็แค่ติดต่อมาก็ติดต่อเข้ามาทางวัดก็จะ provide สถานที่ให้จัดที่ให้แล้วก็มีอุปกรณ์ในการเสิร์ฟมีเตาให้ มีป้ายชื่อมีอะไรเราก็ welcome ตลอดนะถ้าถ้ามีคนอยากจะมาเปิดโรงทาน คนที่มาวัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นคน หลากหลายหลายที่บางคนมาจากซานดิเอโกบางคนมาจากซันเบิร์น แอล เอ ลอสแอนเจลิส ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีความศรัทธา
ก็ปลาบปลื้มยินดีกับที่วัดนี้ที่มีประชาชนที่มาทำบุญที่นี่มีทั้งคนชาวไทยชาวลาวชาวเขมร ชาวเวียดนาม
วัดภูเนี่ยเป็นพระสายวัดป่า ธรรมยุทธ์ซึ่งค่อนข้างจะปฏิบัติเคร่งครัดก็อยากให้คนเข้ามาพบความสงบเราเปิดให้คนเข้ามาจำพรรษาหรือว่ามาปฏิบัติธรรมที่วัดนี้ด้วยกิจกรรมส่วนมากก็เรามีปีละสี่ครั้งคือปีใหม่วันที่หนึ่งแล้วก็วันสงกรานต์และก็วันบุรพาจารย์คือวันรำลึกถึงหลวงปู่สุวัตและก็งานสุดท้ายงานใหญ่ที่สุดก็คือ พิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานท่านนี้ค่ะปีละสี่ครั้ง
อยากจะให้มาดูวัด สถานที่ตรงนี้ซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาจากหลวงปู่สุวัตที่สร้างให้เป็นวัดที่ปฏิบัติกรรมฐานโดยตรง จากสายหลวงปู่มั่นแต่ทำวัดสวดมนต์นั่นก็มีกำหนดกฎเกณฑ์คือเช้า หกโมงสามสิบสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ สามสิบนาทีตอนเย็นก็เหมือนกันทุ่มครึ่ง ทำวัดสวดมนต์เย็นแล้วก็นั่งสมาธิสามสิบนาทีถ้าต้องการออกปฏิบัติมาปฏิบัติก็สามารถมาบวชชีพราหมณ์ได้ตาม วันเวลาโอกาสอำนวยหรือจะมาบวชเป็นพระภิกษุ สามเณรก็ได้โดยเฉพาะอาตมาก็ เป็นอุปัชฌายะสามารถบวชให้ได้นะญาติโยมนะขอประกาศและเชิญชวนญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ไม่เคยมาได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมและทำบุญที่นี่ได้ตามอัธยาศัยนะ